พุทธสถานที่เป็น งานศิลปะหรืองานก่อสร้างในยุคของมหายานเนี่ย ก็จะเน้นพระพุทธเจ้านะแกะสลักพระพุทธเจ้าจำนวนมากเพราะว่าโดยคติหนึ่งของฝ่ายมหายานเนี่ย หรือแม้แต่เถรวาทเองเนี่ยเราก็เชื่อว่าพระพุทธเจ้าเนี่ยตั้งแต่องค์ปฐม คือองค์แรกนะครับจนถึงปัจจุบันเนี่ยทั้งพุทธแบบเถรวาทและมหายานเนี่ยก็เชื่อเหมือนกันว่ามีจำนวนแบบนับไม่ถ้วนนะครับ เพราะฉะนั้นพุทธศาสนาแบบมหายานใช้คำเปรียบว่า พระพุทธเจ้าเนี่ยมีมากมายมากกว่าเม็ดทรายในมหา คงคานทีหรือมหาสมุทรหรือใครจะไปนับเม็ดทรายดูก็ได้ลองไปดูที่เนรัญชลานะครับหรือที่คงคานะครับ ใครลองว่างๆนะครับไปนับเม็ดทรายดูคือยังไงก็นับไม่ถ้วนนะใช้คำว่านับไม่ถ้วนคือพระพุทธองค์เนี่ยมีจำนวนมากและหลายๆพระองค์เนี่ย ก็ล้วนแล้วแต่ตรัสรู้แล้ว ตรัสรู้แล้วแล้วก็ไปประทับอยู่ที่ดินแดนที่ฝ่ายมหายานเรียกว่าแดนสุขาแดนพุทธเกษตรหรือดินแดนบริสุทธิ์แดนวิสุทธิเทพนะครับ เป็นแดนที่ประทับของเหล่าพระพุทธเจ้าและพระโพธิสัตว์ทั้งหลายนะครับมนุษย์ไม่สามารถมองเห็นได้นะครับต้องระดับพระโพธิสัตว์หรือเทวดาหรือพระพุทธเจ้าด้วยกันเองจะเห็นนะครับ ตรงนี้เป็นถ้ำพิเศษนะครับอย่างเราเข้าถ้ำหมายเลข10นะนั่นคือถ้ำยุคแรกของอุโบสถนะครับอายุเก่าแก่ 2,200 ปี 2,200 ปี 2,300 ปีแต่ตรงนี้เป็นอุโบสถหลังแรกเหมือนกัน ของพุทธแบบมหายาน